โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมา first flight นะครับ ตัว Piper นะครับ นี่นะครับ เป็นลำ Piper นะครับเมตร30นะครับ ที่แปลงเป็น นี่นะครับล้อหน้านะครับ แปลงเป็นล้อหน้านะครับนี่นะครับรายละเอียดนะครับ ส่วนใต้ท้องปีกนะครับ ก็จะมีนี่ครับตัวนี้อาจจะมีดินนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพิ่งบินทดสอบไปนะครับ นี่นะครับ เพิ่งจะลงทดไฟเสร็จนะครับ ก็เลยจะมาทดสอบนะครับค่ำแล้ว นะครับค่ำด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน เดี๋ยวไปดูรายละเอียด คร่าวๆนะครับ นี่นะครับ ติดไจโรนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ ผมเตรียมไว้แล้วละนะครับ ก็คือการใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือสายรัดนะครับ สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ ก็คือเลื่อน นี่นะครับสำหรับการรัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ดันกลับเข้าไปนะครับ ดันกลับเข้าไปนี่นะครับ ก็คือรอ connect กันนะครับ เดี๋ยวมาดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดในการ setup เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวมาบินกันครับ เพราะว่ามัน จะค่ำด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ จัดมุมจัด ถ้าจัดทางก่อนนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็รอนะครับ รอให้ ไจโรมันเซตตัวนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น มอเตอร์ของ Sunny Sky นะครับ Sunny Sky 1100 kV นะครับไฟ 10x5 นะครับ speed ของ Hobby Wing นะครับ Skywalker 40 แอมป์นะครับ <coughs> มาทดสอบนะครับ สำหรับเสียงมอเตอร์คร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มาบินกันครับ เพราะว่ามันจะค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งลำเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะแท็กซี่ดูก่อน ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดู ชม แท็กซี่คร่าวๆนะครับ ก่อนขึ้นบินนะครับ มันค่ำแล้วนะครับ มันอาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับ เพราะว่ามันจะออกมืดๆนิดนึง นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งขึ้นตรงนั้นเลยนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค แป๊บหนึ่ง นะครับเพราะว่าต้องถ่ายด้วยเล่นไปด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสำหรับ ตัว นู่นนะครับเครื่องบิน ถือว่าเสถียรนะครับตัวนี้ติดไจโรนะครับ นี่นะครับ ปล่อยมือได้เลยนะครับนิ่งๆเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มอเตอร์ 1,100 kV นะครับ 2216 นะครับซันนี่สกาย แป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าทางนู้นมันเริ่มค่ำแล้วมันอาจจะ ย้อนแสง มองไม่เห็น ต่ำๆช้าๆเลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยผ่านหน้านะครับ ตัวผ่านหน้า ชืบ นี่นะครับ ด้วยที่ว่ามันเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ตอนค่ำมันอาจจะเป็นเงาๆมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ คันเร่ง ชึบ นี่นะครับ คร่าวๆนะครับนี่นะครับปล่อยมือได้นะครับ ไปไกลไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะมองไม่ชัดนะครับเพราะว่ามัน สีมันโทนมืดนะครับ นี่ละกัน นะครับ ปล่อยมือได้นะครับนี่เลย โอเคนะครับเดี๋ยวโฉบผ่านหน้าอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัดล้อให้ดูนะครับ มาดูความเร็วสำหรับมอเตอร์ 1,100 kV นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ถือว่าช้านะครับ โอเคเลยนะครับ สามารถบินเล่นท่าได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ เช็คความแข็งแรงแล้วกันนะครับตีลังกา นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ คันเร่ง100เลยนะครับตอนนี้ นี่นะครับ กินไกลอีกรอบนึง นี่นะครับมันอาจจะอ่อนไปนิดนึงนะครับเพราะว่าผมบินทดสอบไปประมาณเกือบนาทีมั้งก่อนที่ผมจะทำคลิปนะครับ บินเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ อ่อนลงมานะครับ โอเคนะครับ ยอมรับว่าเมื่อยแขนนะครับทั้งถือโทรศัพท์ทั้งถือรีโมทนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ตั้งให้ตรงก่อน นี่นะครับ เนิบๆนะครับเนิบๆบินแบบเนิบๆนี่นะครับ <laughs> นี่นะครับ คันเร่งก็ประมาณนี้นะครับ ไม่เยอะมาก นี่นะครับ เนิบๆไปเรื่อยๆเลย ชึบ นี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปตั้งลำเพื่อจะ ลงจอด นะครับ ลงจอดแบบมือเดียวด้วยนะครับ นี่นะครับ ชึบ <laughs> เพราะว่ามีมือเดียวนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับไปเอาเครื่องบินก่อน นะครับ ปวดแขนนะครับถือถ่ายนานไม่ไหวนะครับ ปวดแขนมากเลยนะครับเพราะว่ามือนึงถือโทรศัพท์มือนึงก็ถือรีโมทนะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็ข้าวนะครับ นี่นะครับก็จะมีตัวนี้อยู่นะครับ สำหรับตัวลายเรดบูลนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับแป๊บหนึ่ง นี่สังเกตนะครับตัวนี้จะเป็นไฟสีแดงนะครับเป็นโหมดเริ่มต้นนะครับ พอสับลงมาตรงกลาง นี่นะครับมันจะเป็นการปิด ไจโร ครับนี่นะครับ จะเป็นโหมด สีฟ้านะครับ ก็คือสับสวิตช์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ จะสับลงมาสุดนะครับ พอสับลงไปสุดกลางนะครับ มันก็จะปิดนะครับ พอสับขึ้นไปสุดปุ๊บ นะครับ ก็จะเป็นโหมดสีแดงนะครับ สำหรับตัวเริ่มต้นนะครับ นี่นะครับ จะใช้สวิตช์3จังหวะนะครับ ในการคุมนะครับ ปิด เป็นโหมดสีฟ้านะครับ สับขึ้นก็จะเป็นโหมดเริ่มต้นสีแดงนะครับ แล้วก็สำหรับไจโรนะครับ มันก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัว volume นะครับ หรือตัว VR นะครับ เอาไว้ทำไม นะครับ ตัว VR นะครับ จะเอาไว้ปรับ gain นะครับ ปรับ gain การกันนะครับ เวลาเราโยกนี่นะครับ นี่นะครับ จะสังเกตนะครับ แต่พอผมเลื่อน VR ลงมาสุดนะครับ สังเกตฟังเสียงครับ จะไม่มีการกันนะครับ ตัวนี้ เปิดมากก็กันมาก เปิดน้อยก็กันน้อยนะครับผมเปิดขึ้นไปสุดเลยนะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ มันจะกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็คือส่วนมากก็คือแนะนำให้เปิดไปจนสุดเลยนะครับสำหรับตัว VR นะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดให้สุดแล้วก็มาเลือกใช้ตัวการปรับโหมดเอานะครับ จะดีที่สุดนะครับ นี่นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ สำหรับตัว Piper นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับโดยรวมนะครับค่ำแล้วนะครับ นี่นะครับ บินนานไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันค่ำเดี๋ยวจะถ่ายไม่เห็น โอเคครับ